เฮฮาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับสวัสดีขอรับน้องๆวันนี้พี่ไทยขออาสาพาน้องๆเพลิดเพลินกับการฝึกเขียนภาษาไทยเองนะขอรับแต่ก่อนอื่นน้องๆต้องทราบหลักการเขียนก่อนนะขอรับ ว่ามาเลยพี่กระดานวิเศษ ขั้นตอนการเขียนข้อแรกคือการเลือกเรื่องควรเลือกเรื่องที่น้องๆมีความรู้หรือสนใจข้อที่สองกำหนดขอบเขตและจุดมุ่งหมายในการเขียนข้อที่สามเขียนโครงเรื่องเพื่อช่วยให้น้องๆไม่สับสนข้อที่สี่รวบรวมข้อมูลจากแหล่งความรู้เช่นหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตข้อที่ห้าเรียบเรียงโดยต้องคำนึงถึงภาษาการใช้คำและสำนวนข้อสุดท้ายตรวจทานและแก้ไขปรับปรุง เด็กๆรู้ขั้นตอนการเขียนไปแล้วประเดี๋ยวพี่ไทยจะเริ่มพาน้องๆเขียนโครงเรื่องจากเรื่องชัยเชษฐ์ที่เราได้อ่านไปแล้วก่อนนะขอรับส่วนประกอบของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้แก่ หนึ่ง ชื่อเรื่อง สอง ชื่อตัวละคร สาม ฉาก สี่ สถานที่ ห้า เวลา อย่างเช่นเรื่องชัยเชษฐ์ตัวละครได้แก่ ท้าวอภัยนุราช นางจำปาทอง ท้าวสิงหน พระชัยเชษฐ์ นางสุวินชา และพระนารายณ์ทิเบศส่วนฉากของเรื่องชัยเชษฐ์ก็คือเมืองเวสาลีเมืองสิงหน เมืองเหมันและป่าขอรับน้องๆคนเก่งของพี่ไทยคงพอเข้าใจการเขียนแผนภาพโครงเรื่องแล้วนะขอรับอย่าลืมเอาแผนการเขียนโครงเรื่องที่พี่ไทยบอกไปใช้นะขอรับวันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษไปแล้วนะขอรับ สวัสดีขอรับ